นิยายเรื่องนางรำ โดยอาริตา บทที่ 32 อ้อมแขนของเขาคลายออกจากร่างของหล่อน ราวกับว่าถ้อยคำของหล่อนจะเข้าไปบาดลึกจนเกิดรอยแผลในจิตใจของเขา แล้วเกณฑ์เกตก็ได้เห็นเขาก้มศีรษะลงน้อยๆ พร้อมกับเสียงพึมพำ ผมเสียใจ ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ทำให้คุณเดือดร้อน ผมไม่คิดว่ามันจะยุ่งยาก แล้วความเป็นเพื่อนนั่น หากคุณจะคืนก็ไม่เป็นไร ผมไม่ถือหรอก ผมอาจจะไม่มีหวังแค่เป็นเพื่อน มากกว่านั้นผมยิ่งเลิกคิด แต่เรื่องคุณอาร์ม เขาเงยหน้ามองหล่อนกล่าวต่อช้าๆ คุณคงจะเข้าใจว่าผมทำเพื่อมนุษยธรรม ด้วยหน้าที่ของแนวหลังคนหนึ่ง พึงมีต่อแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ คุณอย่าเอาไปคิดมากในข้อนี้ สัญญาว่าผมทำลงไป เรื่องของเขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมลาละ หล่อนมองตามร่างสูงที่ก้าวลงบันไดไป ริมฝีปากเผยออกเล็กน้อยเหมือนจะร้องเรียกเขาเอาไว้ ครั้นนึกได้ถึงความไม่เหมาะมิควร ริมฝีปากนั่นก็หุบนิ่งลงดังเดิม ไม่มีเสียงเรียกเขาเอาไว้ และนั่นทำให้พี่ไทยใจหายอยู่ไม่น้อย นับว่าเกณฑ์เกตใจเด็ดกว่าที่เขาคิด ที่เขาเคยเชื่อมั่นในเสน่ห์ของตัวเอง มันคลอนแคลนไปเป็นอันมาก เกณฑ์เกตไม่ได้คิดกับเขาเหมือนที่เขาคิดกับหล่อนกระมัง หัวใจของหล่อนปิดกั้นแน่นหนา ผู้ชาย นายทหารคนนั้นนั่นเอง ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่นอนนิ่ง เป็นก็เหมือนตาย และอาจจะไม่มีหวังใดๆหลงเหลืออยู่ แม้จะมีเงินถึง ยาถึง และได้หมอดีก็ตามทีเถิด ผู้ชายคนนั้น พี่ไทยไม่เคยให้ความสนใจอย่างลึกซึ้งกับอามาก่อน เขาอยากรู้แล้วว่าผู้ชายคนนั้นมีอะไรดี ถึงผูกมัดจิตใจของเกณฑ์เกตเอาไว้ได้มั่นคง สักนิดหล่อนก็ไม่วอกแวก เหมือนหล่อนได้หยุดชีวิตและอนาคตของตัวเองเอาไว้กับอาหมดแล้ว เท้าพาก้าวเร็วขึ้น เปิดประตูรั้วได้เขาก็เดินดุ่มผ่านออกมา ไม่มีรถมาด้วย เพราะเขาสั่งให้ระวีมารับตอน1 นาฬิกา นี่ก็เพิ่งจะเที่ยงคืนเศษๆเท่านั้นเอง จากบ้านหลังนี้ถึงปากซอยมันก็ไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไป เท้าพาตัวเขาก้าวออกมาเรื่อยๆ ความคิดของเขาไม่ได้หยุดนิ่ง เมื่อพี่ไทยคำนึงถึงด้วยความเสียใจ ว่าเขาไร้ค่าในสายตาของเกณฑ์เกตโดยสิ้นเชิง ชายหนุ่มไม่ทันสังเกตว่ามีชายฉกรรจ์ราวๆ 2-3 คน ที่เห็นเขาเดินออกมาคนเดียว ชายพวกนั้นเป็นพวกคนงานก่อสร้างจากกระท่อมเพิงพักที่ถูกสร้างอยู่ง่ายๆในอาณาบริเวณด้านหลังของที่ล้อมเอาไว้เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่ขึ้นโครงสร้างเอาไว้ได้เกินกว่าครึ่งแล้ว คนพวกนั้นชี้ชวนให้กันและกันดู แล้วพากันสะกดรอยตามเขามาห่างๆด้วยฝีเท้าเบากริบแทบจะไม่ได้ยิน ถึงหากจะดังมากกว่านี้สองหูของพี่ไทยก็คงไม่ได้ยินเหมือนกันเพราะเขามัวแต่ครุ่นคิดถึงเรื่องของตัวเองเสียจนไม่ได้ยินเสียงใดๆอีกเลย เกต คุณบังออนเรียกเบาๆเธอไม่เคยเข้านอนหากหญิงสาวยังไม่ได้กลับเข้ามาในบ้าน เกณฑ์เกตเองก็รู้ถึงข้อนี้ดีอยู่ จึงไม่ได้แปลกใจเมื่อเห็นว่าเธอก้าวออกมาหาเมื่อหล่อนกำลังจะลงไปปิดประตูรั้วอีกหน แม่ว่าปล่อยให้เขาเดินออกไปถึงปากซอยมันน่ากลัวอยู่นะ นี่มันดึกมากแล้ว เขาเป็นผู้ชายนะคะ แล้วใครใช้ให้เขามา กลางคืนนี่ไม่ใช่เวลาที่เขาจะเตร็ดเตร่ไปไหนๆสักนิด หล่อนสะบัดเสียงทั้งยังโมโหและหมั่นไส้ในตัวเขาไม่จางหายไปสักนิด เดินซะมั่งเขาจะได้รู้รสชาติของคนเดินดินไงล่ะคะ ว่าเป็นยังไง อีกหน่อยก็คงจะเข็ดไม่มาที่นี่ตอนยามวิกาลอีก เกตละสงสารคนแก่บ้านนี้ที่ต้องมานั่งแกลวฟังเขาชวนคุยเรื่องเหลวไหล เกตไม่ได้เห็นนะคุณยายงี้หัวเราะเอิกอักถูกอกถูกใจใหญ่ กว่าจะเอาตัวไปเข้านอนได้ก็ต้องอ้อนวอนกันแทบแย่แถมคุณยายยังชวนเขาให้มาอีก เขาเล่นละครเก่งเกินไปแล้วนะคะนี่ เขาอาจจะจริงใจก็ได้ ก็ไม่แน่หรอกค่ะ สำหรับนักธุรกิจอย่างเขาเวลาจะลงทุนเขาทุ่มได้สุดตัว ทุ่มได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเงินหรือแรงกาย นี่คิดว่าเขาลงทุนกับเกตอยู่ใช่ไหม เกณฑ์เกตถอนใจออกมาเล็กน้อย เกตรู้นะคะว่าเขายังไม่ได้ หากเขาได้นอนกับเกตสักหนเขาอาจจะเปิดแนบไม่เหลียวหลังกลับมาอีก เขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ยามไม่ได้ก็ทำสารพัดพอได้แล้วเราจะไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยเขาจะหายสาบสูญไป ตะกี้เกตพูดกับเขาแล้วถึงอามจะต้องกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วเกตจะต้องทุ่มเทต่อเกตก็ทำได้ ขอเพียงแต่อย่าให้เกตต้องเดือดร้อน คุณบังออนไม่รู้จะพูดอะไรอีกนี่มันเรื่องส่วนตัวของเกณฑ์เกต หญิงสาวเติบโตพอแล้วไม่ควรที่จะยื่นมือเข้าไปก้าวก่ายกับชีวิตของหล่อนให้มากไปกว่านี้ เอาเถอะนั่นมันเรื่องของหนูแต่ตอนนี้แม่ยอมรับว่าห่วงที่จะปล่อยเขาเดินออกไปแบบนั้น เอารถตามไปดูหน่อยดีไหมตรงกลางซอยมีพวกก่อสร้างด้วย อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาก็ได้เดินออกไปคนเดียวด้วย นั่นทำให้เกณฑ์เกตฉุกคิดมาได้เหมือนกัน ตายจริงเกตก็ลืมคิดไป หล่อนซอยเท้าลงบันไดไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับภาวนาว่าอย่าให้ลางสังหรณ์ของคุณบังออนเป็นจริงขึ้นมาเลย ในซอยนี้ไม่มีเสาไฟเพราะเป็นซอยส่วนบุคคลไม่ใช่ซอยสาธารณะ มันจึงมืดนักประกอบกับต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นครึ้มเป็นระยะยิ่งทำให้วังเวงและดูมืดหนักขึ้นไปอีกพี่ไทยก้าวเท้าเร็วขึ้นมองเห็นปากซอยแล้วแต่มันก็เงียบพอๆกัน หูของเขาเพิ่งจะได้ยินเสียงเหมือนย่ำเท้าลงบนใบไม้กรอบแกรบเขาจึงหยุดเดินและรู้ว่ามันไม่ใช่เสียงฝีเท้าของเขามีคนอื่นอีก ชายหนุ่มหันกลับมาแล้วก็พบว่ามีผู้ชายอีก3คนก้าวพรวดพราดมาล้อมรอบตัวเขาเอาไว้ สัญชาตญาณบอกกับพี่ไทยว่าคนพวกนี้อาจจะไม่ได้คิดมาดีนักไหล่ของเขาเกร็งขึ้น 3-1 ชายหนุ่มไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะสู้ไหวแต่ก็ลองดูก่อนละ เห็นคนนึงถืออะไรอยู่ในมือแล้วเงาสะท้อนก็ทำให้รู้ว่าเป็นมีด อะไรกัน เสียงของเขาทุ้มหนักในลำคอไม่ได้คิดจะวิ่งหนีเพราะเขารู้ว่าการวิ่งยิ่งจะทำให้เขาต้องออกแรงเหนื่อยไปเท่านั้น จะมาขอกันกินหน่อย ไม่มี น้ำเสียงของพี่ไทยยิ่งกระด้างเขารังเกียจคนที่อยู่เฉยๆแต่อยากได้ของคนอื่นเสมอมาเพราะที่เขาสุขสบายอยู่ทุกวันนั้นมาจากการทำงานไม่ใช่เฉพาะแต่ตัวเขาหากแต่สะสมกันมาเนิ่นนานจากรุ่นบรรพบุรุษแล้ว ไม่มีได้ยังไงวะแต่งตัวออกดีแล้วคนสองคนก็พรวดเข้ามาก่อนประชิดตัวเขาหมายจะจับตรึงเขาให้อยู่ พี่ไทยไม่อาจจะทนอยู่เฉยๆโดยไม่ป้องกันตัวเองได้ เขาไม่ได้หวงแหนทรัพย์สินที่มีติดตัว แต่มันออกจะเป็นเรื่องง่ายเกินไป หากเขายอมให้พวกมันปลดเอาของมีค่าไปได้ แล้วกับคนโฉดพวกนี้เขาไม่เชื่อเลยว่าจะปลดของแล้วจะไม่ทำร้ายร่างกายเขาเข้าอีกด้วย คนพวกนี้ทำสิ่งชั่วๆได้ในเวลาเพียงแค่กระพริบตาหนเดียวเท่านั้น เฮ้ยมันสู้ว่ะ เสียงตะโกนบอกการเมื่อพี่ไทยไม่ใช่เป้านิ่ง แล้วรายการ3-1ก็บังเกิดขึ้น อย่ายอมมันนะโว้ยมันคนเดียวเราตั้ง3คนเสือกสู้ เดี๋ยวได้ตายเป็นผีเฝ้าซอยนี้ซะเลย เสือกวอนหาเรื่องแค่ขอกันกินนิดหน่อยเท่านั้นเอง อีก25นาทีจะตีหนึ่งเมื่อระวีเลี้ยวรถเข้ามาในซอยเขาไม่ได้ทำให้พี่ไทยโมโหที่มาก่อนเวลาที่นัดหมายเอาไว้ ถึงอย่างไรเขาก็มีความอดทนที่จะนั่งรอพี่ไทยได้ไม่ว่าพี่ไทยจะพร้อมกลับบ้านตอนไหน ไฟหน้ารถสาดไปไกลแล้วระวีก็ได้เห็นมวยหมู่ตรงหน้าตอนแรกเขาไม่ทันสังเกตว่าชายที่โดนล้อมนั่นคือพี่ไทยจนกระทั่งเข้าไปอีกนิด แล้วคนตัวใหญ่ๆทั้ง3คนก็ฮือออกจากกัน คุณไทย เขากระทืบเท้าลงบนเบรกไฟยังสาดส่องไปข้างหน้า ชายหนุ่มเปิดประตูพรวดออกไปแต่อีกมือยังเอื้อมไปควานใต้เบาะที่นั่งอยู่ อาวุธพกขนาดเหมาะมืออยู่ในอุ้งมือของเขาแล้ว ระวีก้าวลงมากระชับอาวุธในมือมั่นคนสามคนนั่นยังยืนอยู่ ยังลีลีลอลอ เหมือนไม่แน่ใจว่าคนมาใหม่พร้อมกับรถเก๋งจะเป็นเหยื่อรายที่สองด้วยหรือไม่แต่ที่แน่ๆพี่ไทยลงไปกองอยู่กับพื้นเรียบร้อยแล้ว คุณไทย ระวีอุทานลั่นอย่างตกใจ มันรู้จักกัน เสียงบอกกล่าวแก่กัน แล้วระวีก็ไม่ได้ลังเลเลยเมื่อพวกมันทำท่าจะเดินหน้าโถมเข้ามาหาเขาอีกด้วย อาวุธในมือของเขาแผดเสียงก้องเขากับพี่ไทยไปเรียนมาด้วยกันได้วุฒิบัตรมาด้วยในเชิงแม่นยำทั้งคู่นี่เขาไม่ได้กะจะเอาให้เข้าเป้า เพียงแต่ข่มขวัญไว้ก่อนเท่านั้น คนทั้งสามสะดุ้งโหยงชักไม่แน่ใจมากขึ้น ระวีเลงมาทางพวกมันอีกพร้อมกับเสียงห้วนกระด้าง จะอยู่ลองดีหรือไงวะ ไปเว้ย พวกมันไปกันแล้วระวีถึงวิ่งเข้าไปหาพี่ไทยได้เห็นว่าชายหนุ่มพยายามจะยันตัวเองขึ้นยืนและนั่นระวีจึงพบว่าพี่ไทยถูกทำร้าย คุณไทย นิดหน่อย อาจจะไม่นิดหน่อยแน่นอนแต่พี่ไทยเป็นคนใจแข็งเขาเกาะบ่าระวีเอาไว้ด้วยมือหนึ่ง กัดฟันลุกขึ้นมาจนได้ รีบพาฉันไปหาหมอเถอะ แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้อื้อฉาวออกไป ครับ ระวีสอดแขนข้างหนึ่งเข้าประคองชายหนุ่มเอาไว้ยังไม่มีเวลาพอจะถามไถ่เลยว่าทำไมพี่ไทยถึงเดินออกมาให้ถูกทำร้าย อดทนหน่อยนะครับคุณไทยอีกประเดี๋ยวก็จะถึงหมอ เหมือนเท้าจะอ่อนลงกระทันหัน กับเสียงที่แผดก้องขึ้นนับจากที่หล่อนเลี้ยวรถออกมาจากบ้านเกณฑ์เกตรวบรวมกำลังใจให้เข้มแข็งพอที่จะขับต่อมาหล่อนมองเห็นท้ายรถเคลื่อนออกไปถึงปากซอยพอดีแต่ก่อนหน้านั้นในแสงไฟที่มองเห็นข้างทาง หล่อนมองเห็นมีดเล่มใหญ่ตกอยู่กับพื้นและนั่น มันก็เหมือนกับกองโลหิต เกณฑ์เกตจอดรถมองไปข้างหน้าด้วยดวงตาเบิกกว้าง มันของใครกันหรือว่าพี่ไทย หัวใจของหล่อนเกือบจะหยุดนิ่งแต่นานเป็นเพียงความรู้สึกมันยังเต้นไหวไปตามจังหวะแต่เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ คุณไทย หล่อนพึมพำตีรถกลับมาบ้านเพื่อบอกกล่าวแก่คุณบังออน แม่คะ เกดจะออกไปข้างนอกก่อน แม่ได้ยินเสียงนั่น เธอบอกละล่ำละลักด้วยความหวาดหวั่น เกณฑ์เกตพยายามปลอบใจเธอ คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ แม่ดูประตูให้เรียบร้อยแล้วปิดประตูบ้านได้เลยนะคะ ตอนกลับเกดจะเข้ามาเองไม่ต้องรอ แล้วเกดจะไปไหน หล่อนบอกเบาๆ มีมีดตกอยู่ด้วยค่ะ เกดจะตามไปดูคุณพิไทยที่บ้านว่าเขาเป็นอะไรบ้าง หญิงสาวถอยรถออกไปอย่างรวดเร็ว บอกกับตัวเองว่าหล่อนจะไม่ยอมให้อภัยตัวเองเป็นอันขาด หากพี่ไทยมีอันเป็นไปเพราะหล่อนเป็นคนเสือกสายเขากลับไปในยามวิกาลจนอันตรายเดินหน้าเข้ามาหาเขา มาถึงบ้านเขาเกณฑ์เกตบอกว่าหล่อนจะมาหาชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของบ้าน คุณไทยยังไม่กลับมาเลยครับ ให้ฉันเข้าไปรอได้ไหม หล่อนบอกน้ำเสียงร้อนรน ดวงหน้าที่ยังพอกเครื่องสำอางหนาๆของหล่อนทำให้คนมองลังเล ยังดีที่หล่อนเปลื้องเครื่องทรงนางรำออกเป็นเสื้อผ้าธรรมดาแล้ว ฉันขอเข้าไปรอเขาสักหน่อย ก็ได้ครับ เกณฑ์เกตเข้ามารออยู่ในห้องรับแขก กว่าหล่อนจะได้พบหน้าระวีเข้า ก็เกือบจะตีสี่ คุณเกต เขาก้าวเข้ามาหา รู้ว่าหล่อนมา จากรถยนต์ที่จอดอยู่ภายนอก ท่าทางตื่นตกใจของหญิงสาว ทำให้ระวีรีบปลอบโยนหล่อน คุณไทยไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ สีหน้าของหล่อนดีขึ้นแต่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเขาอยู่ไหน ไม่ได้กลับมาด้วยนี่คะ เขาอยู่ไหน คุณระวี